แล้วมันหายไปไหนเนี่ย
ป้าครับ
อ๋อ
หากุญแจได้อยู่ป่ะครับป้า
ใช่กุญแจรถหายเฮ้ย นี่เป็นกุญแจรถฉันนี่ไปอยู่กับเธอได้ยังไงอะ ถ้าอย่างนั้นขอคืนนะจ๊ะ
ไม่ได้ดิป้า ป้าอยากก็ได้นะเอาเงิน1,000ก่อนดิ
เฮ้ยนี่เล่นขู่กันเลยเหรอ อุ้ยโทรจังเลยโทรอะไรกันนักหนาเนี่ยคุณอ๋อ จ้าจ้ากำลังไปเดี๋ยวนี้แหละแหมเป็นแม่ไก่หรือไงจิกเก่งจังเลย
ป้าครับป้า
คุณโอ๋กำลังจะรีบไปอยู่นี่แหละแหมใจเรา
ป้าครับป้าครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วกระเป๋าสุดโปรดของฉันนี่แกทำอะไรอยู่เนี่ยเหรอโอ้ยแกรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยดูสิเนี่ยกระเป๋าฉันร่วงโละหมดเลยอ่ะ แกนี่นะ
คือป้าครับมัน
ไม่ต้องมาบอกว่าป้า นี่ ฉันจะเรียกค่าเสียหายเอามาเลย500แล้วก็ค่าทำขวัญที่ฉันตกใจด้วยเอามาเลย500
500เลยเหรอป้า
ก็ต้อง500สิ
โอ้โหผมจะเอาเงินจากไหนผมยังหางานทำเลยทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีอยู่100 เดียวเนี่ย
ไม่รู้ล่ะเอามาเร็วๆเข้าเอามา500เดี๋ยวนี้ฉันรีบฉันมีธุระด้วย
อะไรของป้าเนี่ย
ดูดิเสียง
ไอ้น้อง ป้า ทำเกินไปป่ะครับ
อะอะไรของแกเนี่ยฮะมายุ่งอะไรด้วย ฮะอ๋อนี่สนับสนุนกันเหรอฮะอ๋อฮะทำไมเหรอจะทำร้ายฉันเหรอเอาได้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ป้าฟังก่อนป้า ไม่ใช่ คือไอ้น้องคนเนี้ยเขา
อ่านะ ส่งเสริมมันใช่ไหมมันทำความผิดอย่างเงี้ยมันก็ต้องรับผิดชอบสิจ่ายฉันมาเดี๋ยวนี้นะจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย500 บาท
ป้าพอ โอเค ป้าได้500ใช่ไหม
ใช่สินี่กระเป๋าฉันเสียหายเห็นไหม โอ้ย โหดูสิเนี่ยต้องหลายตังค์
เอา 500 อ่ะ
แค่นี้แหละต้องให้โวยวาย เฮ้ย
อ้าวพี่ ให้เงินเขาทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวคอยดูก็แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอกุญแจรถหน่อยดิ
อ๋อ
นี่ครับ
คอยดูนะเว้ย
อยู่ดีๆก็ได้เงิน500 <laughs> อุ้ยคุณโอเราอ้าว กุญแจรถอยู่ไหนวะ เชื่อว่าฉันใส่ไว้ในช่องนี้นี่หว่า แล้วมันหายไปไหนเนี่ย
ป้าครับ
อ๋อ
หากุญแจได้อยู่ป่ะครับป้า
ใช่กุญแจรถหายเฮ้ย นี่เป็นกุญแจรถฉันนี่ไปอยู่กับเธอได้ยังไงอะ
เอ้าก็เมื่อกี้ป้าทำตกไว้ครับ
ถ้าอย่างนั้นขอคืนนะจ๊ะ
ไม่ได้ดิป้า ป้าอยากก็ได้นะเอาเงิน1,000ก่อนดิ
เฮ้ยนี่เล่นขู่กันเลยเหรอฮะเล่นขู่ฉันเลยเหรอ
เปล่านะป้าก็ทีเมื่อกี้อ่ะป้ายังไปขู่น้องกันเลยที่ทำกระเป๋าตกอ่ะ
แหมทำแบบนี้กะจะเอาเงินคืนใช่ไหมเนี่ยฮะ
ก็แล้วแต่ป้านะครับ ถ้าป้าไม่ให้เงินผมอ่ะป้าก็ เรียกช่างประตูเองแล้วกันไปละ ไปไหม
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิ อ่ะให้ก็ให้แต่ว่า500ได้ไหมพันมันแพงไปน่ะขอต่อเลยนะเหลือ500นะ
ไม่ได้ป้า
อุ้ย เพิ่งได้เงินมาเมื่อตะกี้นี้ ต้องมาเสียเงินเพิ่มอีก
เอาหน้าป้ามาเร็ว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 
เฮ้ย เดี๋ยวสิ รู้แล้ว เอาไป
แค่นี้แหละอ่ะกุญแจครับ
เฮ้ยไอ้งก
เอาน้อง เงินมานึง
อ้าวเดี๋ยว เอาเงินไปให้เขาทำไมอ่ะ
นี่ป้าจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะไม่ได้เจอกุญแจนะครับ น้องคนนี้ต่างหากเป็นคนเจอ แล้วเขาอุตส่าห์วิ่งตามมาคืนป้า ป้าก็เอะอะโวยวายนะกระเป๋าตกเองอ่ะจะไปโทษน้องได้ยังไงล่ะครับ
อุ้ยตายแล้ว เรื่องมันเป็นแบบนี้เหรออุ้ยป้าขอโทษจริงๆนะลูกนะป้าไม่รู้จริงๆเลยเอางี้นี่500ของเธอเนี่ยที่ให้มาเมื่อกี้เนี่ย ป้าคืนนะป้าคืนนะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยขอโทษจริงๆ
ป้าครับ พี่ครับ เพราะว่าไหนๆเรื่องมันก็จบแล้วอะ เงิน1,000เนี้ย ผมไม่เอาหรอกครับผมให้ป้า คืนเลยเหรอ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกลูก อันนี้ป้าให้นะถือว่าเป็นน้ำใจจากป้านะ ถ้าป้าไปตามช่างมาเนี่ยป้าก็ต้องเสียเงินเหมือนเดิม นะเก็บไว้เลยลูกนะขอบใจจริงๆป้าไม่รู้เลย ป้าให้เงินคนที่ช่วยเหลือป้าดีกว่า นะป้าขอโทษจริงๆเลยขอโทษคุณด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะงั้นป้าขอตัวก่อนนะ
ครับ
อุ้ยตายแล้วใครดีนะคุณเจอกุญแจฉันเนี่ยจ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับป้า วันหลังทำงี้นะป้านะ
ไม่แล้วจ้าเข็ดแล้ว
เพราะรักเขาจึงอยากดูแล ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ง่ายๆ แค่เปิดไฟ ด้วยหลอดไฟไล่ยุง LED Bio Energy
กับเทคโนโลยีหลอดไฟที่ปล่อยคลื่นสเปกตรัมไล่ยุงและแมลงร้ายได้รอบทิศ
หลอดไฟไล่ยุงไม่ใช้ Bio Energy
เป็นยังไงบ้างคะ ละครบางรักชาแนลสนุกไหมคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
และกด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง
บางรักชาแน
บางรัก Channel แล้วเจอกันครับ
ล
บ๊ายบาย สุดยอดอะ